ดีไม่ชนต้น
ไหนไหน
ดีไม่ชนต้นไม้
นี่นะครับเสียกัดหลุดโค้งนะครับตกล่องไปแล้วคนหนึ่ง
เอาหน้าขึ้นมาแล้วลองขึ้นมาเลยน่าจะได้เลย
กัดเป็นไรปะน่ะ
เฮ้ยมีเชือกใครเรามีเชือกกันมามั่งไหมเนี่ย
ไม่มีเลย เอาขึ้นเนี่ยเดี๋ยวถีบกลับไป
ยกหน้าขึ้นมาล่ะยกยกหน้าขึ้นมาแล้ว
โหแล้วจะขึ้นทางไหนได้แล้วนะ
มันลึกแบบนี้หมดเลยว่ะ ยาวเลย
เครื่องแตกเหรออิด
ลื่นมึงมาต่างที่มึง
โอ้ยดีมึงไม่คว่ำต้นไม้
นี่เนี่ยใช่ไหมต้นไม้
เออ
ดีไม่
แตกเนี่ย
ดีมัน
ดีคนไม่
ดี
ไม่
เป็นไรนะ
นะถูกต้นไม้หน่อยเดียว
กลางลำต้นไม้
โหลึกด้วยนะสองเมตรกว่านะ
มาไอ้คันนะ
ไอ้นี่ด้วย
อย่าให้หลุด
โบกมันนี่โบกโบกไว้นะ มึงไม่โบก
เอายกหน้าขึ้นมาเลยแล้วแล้วเอาเอาพากันดึงขึ้นมาเลย ทางมันแบบนี้เอาไปไปไม่ได้หรอก
ตะเลิดโค้ง <laughs> ไหลลงไปเลย <laughs> ป้าไปได้เรื่อยๆพี่
เป็นไรไหมเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรครับรถพังนี่เหรอ
ไม่เป็นไร มันแหกมาตั้งแต่โน่น
เออ แสดงว่าสาดมาแรงอะนะ
ยกหน้ายกหน้า
โอ๊ตได้กล้องไหมน่ะ
ได้ไหมน่ะ
ผมไม่ได้ตามมา
อ๋อ
ผมมานี่เสียงอะไรแฟ่แฟ่แฟ่หันไปดู
หมูหมูหมูรับหมูก่อนเลย
เฮ้ยเอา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 ชูหน้ามาให้ได้ก่อนนะ
ชูชูหน้าขึ้นมาได้ไหม
ไอ้กัดเป็นไรป่ะน่ะจุกเจ็บตรงไหนเปล่า
ขาเสริม
ไม่เป็นไรใช่ไหม ดูตัวเองด้วยนะเดี๋ยวเผื่อเป็นไร
เออหายยกยกหน้าขึ้นมาเลย
อะไรวะขาเกิด
เดี๋ยวตามมามั่ง
เป็นไงเปล่า
เฮ้ยมึงเอาให้ดีนะขาเครื่อง
มันเป็นแล้วมึงนั่งไหมดูให้ดีนะ
เอาให้ดีนะเป็นไรดูตัวด้วยเป็นไรหรือเปล่า
ยกข้างมาฝั่งนี้เลย
ไอเอสไอเอส ทางนี้มีร่องเนี่ย
ไม่ทางนั้นลึกเกินเอาตรงนี้พี่
มันมีร่องนะ
ได้ยกนี้แหละพี่ยกหน้ามาเลย ยกหน้าข้ามมาก่อน คนบอกโน่นเรา
ยิงออกแล้ว
ยิงไปไหนอ่ะ
ทิ้งอยู่ทิ้งอยู่
มาพี่ช่วยช่วย
คนไม่เป็นไรพี่ หลุด <laughs> หลุดโค้ง